นี่ต้องเอาทะเบียนไปเปลี่ยนให้ลูกค้าเพราะ ลูกค้าที่ออกรถไปเอาทะเบียนประมูลไปไงเราซื้อสดก็เลยให้ใส่ทะเบียนนั้นไปก่อนชั่วคราว
Okay.
แล้วก็ไปเปลี่ยนทะเบียนทำเรื่องโอนเล่มให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาไปเปลี่ยน เอากุญแจสำรองไปส่งลูกค้าด้วยทีเดียวเลยทะเบียนที่ลูกค้าเอาไปเนี่ยเป็นทะเบียนประมูล เป็นแสนน่ะ ทะเบียนเนี้ยเป็นแสนน่ะราคาเป็นแสนเลยลูกค้า ซื้อรถไปราคา200,000นะทะเบียนก็แสนกว่าแล้ว เหมือน ซื้อทะเบียนแถมรถเลยต้องไปเปลี่ยนคืนรถมาจอดได้ไม่นานลูกค้าเขาก็มาดูซื้อตัดสินใจซื้อเสร็จปุ๊บก็ ให้ลูกค้าเอาขับกลับไปก่อน แล้วค่อยเอาทะเบียนไปเปลี่ยนให้ ไปเจริญนครเลยยาวๆอย่างนี้ แต่ช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากเลยเมื่อเช้าก็เพิ่งตกไปหนักๆเลย พี่จะเปลี่ยนเลนเฉย พาผมตกใจอะเนี่ย โอ้ข้างในรถเยอะแล้วเนี่ย แต่งั้นก็ต้องวิ่งข้างในอ่ะเพราะว่าจะไปเข้ากับเราคือก็มันต้องตรงยาวข้ามเพชรเกษมไปเลย นี่ขนาด 10:30อะรถยังเยอะเลย เยอะนะเนี่ยดีเมื่อเช้านี่แทบจะไม่ขยับเลยตรงเนี้ยขับรถเก๋งมา กำคลัตช์ลืมไปว่าอยู่เกียร์6แล้วไม่ได้มอง โอ้ยหลุมเยอะว่ะ ออกตรงนี้เลยดีกว่าข้างหน้ารถติด เพราะเดี๋ยวเราต้องเลี้ยวเข้ากาลปพฤกษ์อยู่แล้ว เน้นเร็วเล็กหน่อยนึง ไม่ค่อยชอบขับรถติดอยู่แล้วด้วย มันก็คงไม่มีใครชอบอะแต่มันต้องเจอรถติดก็คือรถติดอะ แต่เราเลี่ยงได้ก็เลี่ยง เดี๋ยวเข้ากาลปพฤกษ์แล้ว หวังว่าถนนกาลปพฤกษ์จะโล่งนะตอนเนี้ย ตอนวิ่งส่งอาหารกาลปพฤกษ์นี่ เช้าเช้าก็ติดเหมือนกันนะเพราะมันวิ่งเข้าราชพฤกษ์ไปสาทรได้เลย หวังว่ารถจะไม่เยอะก็พอแล้ว แต่เวลาขับรถเก๋งอะผมไม่เคย คือขับส่วนใหญ่อะ ขับรถเก๋งอะขับประมาณ 2,000 รอบไม่เกินนี้เพราะ 2,000 รอบมันก็100แล้วอะความเร็วอะ แต่ถ้ามอไซค์อะ 2,000 รอบไม่ได้อะต้อง 4,000 6,000 7,000 ขึ้นไปอะ มันถึงจะ100เนี่ย 5,000 ยังได้แค่80เองเกียร์4เพราะมันเป็นเกียร์นะ มันไม่เหมือนกันแหละ แค่สงสัย แต่เวลารถเก๋งอะขับเกียร์ออโต้มัน 2,000 รอบมันก็สบายอะขับ ได้เรื่อยๆอะมันไม่ได้ต้องไปปี๊ดปาร์ตอะไรกับใครอะ แต่มอไซค์เนี่ย มันไม่ได้จริงๆ ผมถึงชอบขับมอไซค์มากกว่ารถเก๋ง คือในมุมมองโอ้โหรถเยอะนี่หว่า ชี้หายแล้ว <laughs> นึกว่าจะไม่เยอะก็เยอะเหมือนกัน คือความรู้สึกผมอะขับมอไซค์อะผมควบคุมมันได้ทั้งคันเนี่ย รู้จังหวะรู้องศารู้ว่าจะโดนไม่โดนอะไรอย่างเงี้ยมันคุมง่ายอะแต่ถ้าเป็นรถเก๋งอะต้องเผื่อระยะอะไรยิ่งฝั่งซ้ายนี่ยิ่งต้องเผื่อเยอะเลย เพราะไม่ชัวร์ มันไม่เห็นแบบขนาดนั้นไง เลยชอบขับมอไซค์มากกว่า แต่ว่ามันก็แล้วแต่สถานการณ์อ่ะบางทีก็ ต้องเอารถเก๋งไปอย่างไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย เพราะมีครอบครัวไปด้วยพ่อแม่พี่น้องอีกเยอะแยะ ไม่มีรถซ้ายนะโอเค นี่ยาวเลย ตอนวิ่งส่งอาหารเนี่ย <coughs> ตรงเนี้ย ชอบมาจอด พักจอดนั่งเล่นนั่งดู YouTube เพราะตรงนี้มันเย็นสบายไงมันมีรถขับไปขับมาลมมันเย็น แดดร้อนก็เย็นอ่ะ เนี่ยรถเยอะมากเลยอ่ะ ดีแล้วที่ไม่เอารถเก๋งมา รถติดมากครับ ติด พี่โรบินใจเย็นนะ พี่ติดผมก็ติดอยู่แล้วพี่ไม่ต้องรีบหรอก พี่ตามหลังพี่ก็ต้องดูให้ชัวร์นะพี่นะ รถติดเงี้ยมันก็ไม่มีใครอยากจะมานั่งจอด มีโอกาสก็แทรกเลยเป็นธรรมดา โอ้ยมือชาเนี่ยขับรถติด ไม่ได้ขับรถแบบติดติดนานอ่ะมันเลยแบบว่าปวดปวดมือหน่อย หวังว่าติดยาวแค่เฉพาะตรง แยกท่าพระก็พอนะ อ๋อมันติดยาวแค่ตรงนี้ มันติดแบบคอขวดไง หลังจากนี้ก็โล่งหน่อย สบายแล้วขับได้ยาวๆ สบายดีนะเนี่ยวันนี้ไม่มีแดด โอ้ยมือชา อุ้ย หลุม กระแทกเต็มเต็ม โอ้ดันเปิดชิวไว้อีกโอ้ คนดูดบุหรี่แม่งขี้บุหรี่เข้าตาแล้วควันด้วยเหม็น ไม่เข้าใจว่านั่งรถทำไมต้องดูดบุหรี่ รอถึงก่อนแล้วค่อยดูดไม่ได้ดูดบุหรี่มันเป็นภาระคนขับตามข้างหลังอ่ะแม่งเข้าตรงเข้าตา โอ้ย แสบตา จะถึงแล้วจะถึงลูกค้าแล้ว3 2 1ไม่ทันว่ะ ต้องเอาขาลงกะจะเรือไหล นี่เอาสุภาลัยพรีเมียร์ ถึงแล้ว ไปทางไหนวะ ลูกค้าอยู่ไหนเนี่ย แล้วลูกค้าก็จอดรถไว้ไหนวะ อ๋อ จอดตรงนี้ได้ใช่ไหม จอดแป๊บเดียวแหละ ไม่จอดนานหรอก ลูกค้าอยู่ไหนวะ โทรหาลูกค้าก่อน ไปเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้ว จบภารกิจ1วัน นะไปแล้วก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมาถ่าย การทำงานในวันนี้ของผมว่าเปลี่ยนทะเบียนให้ลูกค้านะครับ ก็เดี๋ยวขับกลับบริษัทเหมือนเดิม ไปแล้วบาย